ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิด3ปมสำคัญพระบรมราชโองการจับตาถวายฎีกาเท็จเป็นโมฆะย้อนลึกวิษณุพูดต่อหน้าศาลฎีกาหมอตุลพบพิรุธยื่นก่อนป่วยจากกรณีศาลฎีกาสั่งอดีตนายกกลับเข้าเรือนจำซึ่งก็มีนักกฎหมายหลายรายมีการออกมาตั้งคำถามถึงการถวายฎีกาว่าจะเป็นเท็จหรือไม่รวมทั้งใครที่ต้องมีส่วนรับผิดชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทักษิณอาจจะต้องโทษเพิ่มขึ้นด้วยหรือไม่เรื่องนี้ต้องจับตาอย่างกระพริบโดยวันนี้ค่ะ 16 กันยายน 2568 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้มีการโพสต์คลิปและก็ข้อความค่ะลงใน Facebook เทพไทยคุยการเมืองซึ่งกล่าวถึงกรณีดังกล่าวสำหรับเนื้อหาบางช่วงระบุว่าทักษิณต้องรับผิดอะไรอีกบ้างสิ่งที่สังคมกำลังสงสัยและตั้งคำถามต่อคุณทักษิณซึ่งการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำวินิจฉัยในตอนหนึ่งว่าเมื่อการบังคับโทษจำเลยเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายดังที่ได้วินิจฉัยมาข้างต้นกระบวนการบังคับโทษรวมทั้งการพักการลงโทษจำเลยจึงไม่มีผลตามกฎหมายและไม่อาจนำเอาระยะเวลาที่พักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมาหักเป็นวันคุมขังได้จำเลยต้องได้รับโทษจำคุกอีก1 ปีตามพระบรมราชโองการ จึงมีการวินิจฉัยว่าตามพระบรมราชโองการนั้นกระบวนการทูลเกล้าเป็นเท็จจะเป็นโมฆะหรือไม่เพราะมีสาระสำคัญในพระบรมราชโองการ3ประเด็นสำคัญคือ 1. ข้อความระบุว่ากำหนดโทษ 8 ปีรับโทษมาแล้ว 10 วันเหลือโทษจำคุก 7 ปี 11 เดือน 20 วันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพถ้าดูคำวินิจฉัยของศาลฎีกาจะเห็นว่าเป็นการกราบบังคมทูลเท็จเพราะคุณทักษิณยังไม่ได้ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว 2. ข้อความระบุว่าเมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกดังกล่าวโดยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาจะเห็นได้ว่าคุณทักษิณได้ขึ้นเวทีปราศัยแบบไม่ยอมรับผิดตามคำที่กราบบังคมทูลมักจะพูดคำว่าถูกยัดคดีให้บ้างถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองบ้างนิติสงครามบ้างเอากฎหมายมาเล่นงานบ้างซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ได้กระทำตามพระบรมราชโองการ 3. ข้อความระบุว่าเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปแต่หลังจากได้รับพระบรมราชโองการพระราชทานลดโทษแล้วคุณทักษิณไม่เคยได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เป็นประโยชน์เพื่อประเทศชาติเลยมีแต่ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อครอบครัวเพื่อพรรคเพื่อไทยเพื่อประโยชน์ทางการเมืองให้กับตัวเองและได้สร้างความขัดแย้งโดยไม่จบสิ้นแสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณขัดต่อพระบรมราชโองการพระราชทานอภัยลดโทษในทุกข้อ จึงมีการตั้งคำถามไปยังหน่วยงานผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องว่าคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษและพระบรมราชโองการที่คุณทักษิณทูลเกล้าเป็นเท็จจะเป็นโมฆะหรือไม่หรือมีความถูกต้องหรือไม่อยากจะให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบได้ออกมาชี้แจงและตอบคำถามนี้ต่อสังคมด้วยทั้งนี้ทีมข่าวคริติกค่ะก็มีการตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์อดีตแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีให้สัมภาษณ์ถึงนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นพยานฝ่ายจำเลยให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายแพทย์ตุลได้มีการตั้งข้อสังเกตใช้เวลาเพียง 9 วันในราชโองการอภัยโทษมีคำว่าได้รับโทษมาแล้ว 10 วันแสดงว่ามีการถวายฎีกาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายทักษิณยังไม่ป่วยยังอยู่ในเรือนจำนี่คือการลัดขั้นตอนผ่านใครบ้างปกติต้องผ่านเลขาครม.ถึงสำนักพระราชวังและผ่านการกลั่นกรองขององคมนตรีขั้นตอนสำคัญในการขออภัยโทษผู้ต้องขังมีความสำนึกผิดหรือยังคนอายุ 70 ปีป่วยในเรือนจำมีมากมายทำไมนายวิษณุต้องเจาะจงให้คนคนนี้คนเดียวถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่กสม.จะสอบอยู่ตนขอตั้งคำถามไปถึงนายวิษณุให้การช่วยพยานในฐานะอะไรได้ลัดขั้นตอนถวายฎีกาช่วยนายทักษิณหรือไม่นอกจากนี้ทีมข่าวคริติกค่ะก็ยังพบอีกว่าเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2566 นายวิษณุมีการเปิดเผยว่าได้รับการยื่นหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษจากครอบครัวนายทักษิณแล้วอยู่ในระหว่างขั้นตอนตรวจสอบเอกสารพร้อมยืนยันว่านายทักษิณยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้มีการย้ายไปพักรักษาที่โรงพยาบาลอื่นและสำหรับวิธีการดำเนินการในขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์เมื่อกรมราชทัณฑ์ได้รับเรื่องราวขอพระราชทานอภัยโทษจากเรือนจำแล้วจะดำเนินการต่อไป
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493